สวัสดีครับผม อยู่กับช่องดั้มอีสานใต้หล่อๆจ้วดๆครับ วันนี้ ทาง ดั้มอีสานใต้หล่อๆจ้วดๆนะครับ จะพามานำเสนอคลิปวิดีโอ ของทีมงานไร่แม่นางเจริญทรัพย์นะครับผม อันนี้ก็เป็น พี ซี สองร้อยครับ พี ซี สองร้อยรุ่นแปด ส่วน เขียวๆข้างบนก็ Mark สิบครับ ในสามหกสองคันเลยครับ เหลืองกับขาวครับ คันขาวนี่เป็นกระบะมิเนียมนะครับผม ฝาข้างมิเนียม ถือว่ายังสวยนะครับผม เจ้ารุ่นแปดครับ โอเคครับ เจ้าปีกนกมาแล้วครับผม เจ้า เอฟ เอ็ม ครับ อ่า ปุกกี้หนึ่งคิวครับผม เครื่องยนต์นี่เป็นของเครื่องคัมมินนะครับผม ฟืดฟาดดีมากเลยครับผม แหมมีแต่ดินหินนะครับ ตับม้าทั้งนั้นเลยครับผม นี่ชั้นล่างเป็นดินตับม้านะครับ นี่ขาวๆเลย นี่ก็ลอกหน้าดินออกครับ หน้าดินพื้นสระ สามหกศูนย์ครับ ออกตัวไปแล้วครับผม เจ้าเหลือง เหลืองทองนะครับ นี่ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็น เอ็ม ศูนย์ หรือเปล่าเนาะ ผมว่าไม่ใช่นะครับผม น่าจะเป็นตัวธรรมดาครับ ตัวรองท็อป รองท็อปของรุ่นแปดนะครับ ส่วนเจ้ามาร์คเทนครับ เกาหลังสิบล้อครับผม หน้างานนี่นี่สุดจัดเลยครับ มีแต่รถแรงๆเลยครับ กล้องอาจจะไม่นิ่ง นิ่งนะครับผม เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับ รีบครับลืม วันนี้ลืมไปหน่อยครับ ลืมครับ ตอนนี้เราอยู่ใต้ร่มตาลนะครับ ร่มต้นตาลครับนู่น อ่า เกาปุกกี้ครับ อือหือ โอ้ร้อนครับผมวันนี้ ร้อนมากเลยครับ ที่บุรีรัมย์ ปล่อยตัวแล้วครับ โอ้ ยกล้อให้ดูหน่อยลูกเป๊ะ เจ้าสามหกศูนย์ครับ มาครับเรามาซุ่มตรงนี้ดีกว่า นี่ครับ เรานี่ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับผม เจ้ารุ่นแปดครับ แรงจัดประหลัดบอก อ่า มาร์คเทนไปไหนเนาะ มาครับเจ้า เอฟ เอ็ม ฮีโน่ปีกนกครับ น่าจะร้อยเก้าห้านะครับผม สิบล้อร้อยเก้าห้า โอเคครับหนึ่งตักครับ แหมคนขับขึ้นมาดูครับ สองตักครับ คนขับบอกโอ้ย รถค่อยเถ่าแล้วอย่าใส่หลายเด้อ <laughs> แกบอกว่าใส่มาข้างหน้านะครับเพราะว่าทางมันชันมากเลยครับ มันจะหนักมันจะหนักหลังครับ ภาษาบ้านเฮาก็นักดากครับ นี่ หล่อจัดครับ โอ้กี่ตักแล้วเนาะ ลืมนำตัวนี้เนาะ นั่งคืนครับร้อน ต่อไปเป็นคิวของเจ้าร็อกนางฟ้านะครับ นี่ครับอยู่ทางนี้ครับ นี่ ร็อกนางฟ้าครับ ถือว่ายังยังแรงดีครับ โอ้โหเสียงครับ เสียงคำรามเลยครับ จวดจวดนี่ ที่ อยู่กับกระจกนะครับ มี เอ่อไม่ใช่มีสิคนใต้เขาไม่เข้าใจครับคำว่าจวดแปลว่าอะไรเนาะ คำว่าจวดนี่มันแปลว่าเออ ยังไงล่ะ เหมือนพุ่งทะยานนะครับ พุ่งทะยาน ดันเข้าไปอย่างเงี้ยครับ หรือว่า ไปเลยไปเลยอย่างเงี้ยครับคำว่าจวดมันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่เจ้า เอฟ เอ็ม ครับ ออกตัวไปแล้วครับ นี่ครับต่อด้วยร็อกนางฟ้าครับ เจ้าร็อกนางฟ้า โอเคหนึ่งตักครับ เราจะนับจริงๆจังๆแล้วนะครับ สองตักครับผม สามตักครับ สี่ตักครับ น่าจะเจ็ดแปดตักนะครับ ห้า โอ้โหดินตับไม้ทั้งนั้นเลยครับ หกครับ หกตักแล้ว เจ็ดตักครับ แปดตักครับ น่าจะเก้าเก้าตักสิบตักนะครับ เจ้านางฟ้าครับแรงจัดประหลัดบอก คลิปนี้ก็ จบด้วยเจ้าร็อกนะครับ สิบสิบเอ็ดตักครับ โอ้โหท่อลั่นจัดครับ ยืนเลยครับผมพี่น้อง มีที่ยืนถ่ายไหมเนาะ ว้า มาครับมาซุ่มตรงนี้ครับ ฮ้อนครับพี่น้อง อ่า จัดไปครับ โอ้โห ถอนตอครับ โอ้โห เบิ้ลโชว์ครับ โอ้สุดจัดครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมว่าใคร ที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็ ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ